สมเด็จพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี หรือที่รู้จักกันในนาม สมเด็จโต หรือ สมเด็จวัดระฆัง เป็นพระมหาเถระในคณะสงฆ์มหานิกายที่พุทธศาสนิกชนชาวไทยให้ความเคารพศรัทธาอย่างสูงยิ่ง ท่านเป็นที่รู้จักในฐานะผู้สร้างพระเครื่องพระสมเด็จ ซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่องของประเทศไทย ประวัติสมเด็จพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี ประสูติและบรรพชา สมเด็จโตเกิดเมื่อวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ณ บ้านไก่จ้น บ้านท่าหลวง อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีชื่อเดิมว่าโต ท่านบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ สิบสาม ปี ที่วัดอินทรวิหาร หรือวัดบางขุนพรหมใน และอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่ออายุ ยี่สิบ ปี ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยได้รับฉายาว่าพรหมรังสี การศึกษาและสมณศักดิ์สมเด็จโต เป็นผู้มีความรู้แตกฉานในพระปริยัติธรรมและไสยศาสตร์ พุทธาคม ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์หลายครั้งในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยเริ่มจากพระธรรมกิติในปี พ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า และได้เป็นสมเด็จพุทธจารย์ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ด ซึ่งเป็นสมณศักดิ์สูงสุดของท่าน มรณภาพสมเด็จโตมรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบห้า สิริอายุ แปดสิบสี่ ปี พรรษาที่ หกสิบสี่ การสร้างพระเครื่องของสมเด็จโต การสร้างพระเครื่องของสมเด็จโตไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อการพุทธพาณิชย์ แต่เพื่อเป็นพุทธบูชาและเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจแก่พุทธศาสนิกชน ท่านได้สร้างพระสมเด็จขึ้นหลายครั้งในโอกาสสำคัญต่างๆ โดยมีพระเครื่องที่โดดเด่นและเป็นที่รู้จักในวงการพระเครื่องได้แก่ พระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม สร้างขึ้นที่วัดระฆังโฆสิตารามในช่วงที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาส ลักษณะของพระจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีพิมพ์ที่นิยมเช่นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ทรงเจดีย์ พิมพ์ฐานแซม พิมพ์เกศบัวตูม และพิมพ์ปกโพ พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมสร้างขึ้นเพื่อบรรจุไว้ในองค์เจดีย์ใหญ่ณวัดใหม่อมตะรส หรือวัดบางขุนพรหมใน ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบสาม โดยมีเสมียนตา ช้าง เป็นผู้ควบคุมการสร้าง มีพุทธลักษณะคล้ายกับพระสมเด็จวัดระฆัง แต่มีจำนวนพิมพ์ที่หลากหลายกว่า พระสมเด็จวัดไชโยวรวิหาร หรือเกศไชโย สร้างขึ้นที่วัดไชโยวรวิหาร จังหวัดอ่างทอง เพื่อบรรจุในองค์พระมหาพุทธพิมพ์ หลวงพ่อโต ที่ท่านสร้างขึ้นมีเอกลักษณ์เฉพาะ คืออกร่องหูบายศรี มีขอบกระจก มวลสารในการสร้างพระสมเด็จส่วนใหญ่ประกอบด้วยปูนขาวผสมกับผงพุทธคุณที่ท่านได้นำขึ้นเองตามกรรมวิธีโบราณได้แก่ผงมหาราช ผงอิทธิเจ ผงปัทมัง ผงตีนิสิงเห และผงพุทธคุณอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีวัตถุมงคลและอาถรรพ์ต่างๆ เช่น ใบลานเผา ว่าน อิฐหัก และดอกไม้ บูชาพระ นำมาโขลกผสมเข้าด้วยกัน โดยมีน้ำมันตังอิ้วเป็นตัวผสาน พระสมเด็จที่สมเด็จโตสร้างขึ้นล้วนเป็นที่ต้องการของนักสะสมและพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ เนื่องจากพุทธคุณอันเลื่องชื่อ ในด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย และเสริมบารมีทำให้พระสมเด็จมีมูลค่าสูงในปัจจุบัน และเป็นสุดยอดพระเครื่องที่ได้รับการยอมรับในวงการพระเครื่องไทยตราบจนทุกวันนี้